สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย มื้อนี้นวล พารวยก็มาเยี่ยมแม่ทุมที่บ้านเลานี่แหละค่ะ มาถามเบิ่งว่าแม่ทุมฝันดีไป เลาก็เคยฝันดีเนาะก็เลยมาเยี่ยมเลาว่ามีตุ๊กแก ฮ้องอีกไป ก็มาฟังนำกันค่ะ
มันมันฮ้องอีหยังของเจ้า ฮ้องธรรมดานี่ล่ะ แต่ว่าเป็นฮ้องแปลกๆอยู่
ฮ้องอีกแล้วบ่คุณแม่
ฮ้องอยู่แต่ว่ามันบ่ฮ้องเว้าว่าอันนั้น
เอาสวัสดีครับคุณแม่ครับครับสวัสดี
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงเนาะฝันฝันดีไปเมื่อคืนนี่ฝันบ่คุณแม่
ฝันก็ยังว่าอันนอนบ่หลับแต่เว้นนอนบ่หลับเนาะ หลับอยู่มันหันหลับหลับตื่นตื่นมันมาหลับสนิทเอาช่วงเนี่ยตีสามกว่าๆนี่ล่ะ มามามาหลับเอาช่วงนี้ล่ะ
ครับผม
รถฝันว่าอัน ฝันว่าเขาเจ้าเอาสร้อยมาให้
โอ้ฝันดีตัวนี้
เอามาสุบหัวให้ เอามาสุบหัวให้มีจี้พร้อม สร้อยข้อมือก็มีแต่เส้นห้าวจั่งซี้
โอ
โอ้ฝันดี
้
ความอยากอายบัดนี้เอาผ้าห่อไว้
ตัวนี้
อื
เอาผ้าเช็ดตัวมาเคียนไว้
ม
จ้ะ
บัดนี้น้าเขย อั่น เพิ่นเพิ่นเสียตัวแล้วล่ะ เลาล่ะมาเห็น เลาสิมาเอิ้นไปเดินไปย่างห้างว่าซั้นเลาว่า
จ้ะ
สิพาไปย่างห้างซื้อของว่าซั้นเลาว่า
อืม ครับผม
บัดนี้ไปย่างก่อนกูว่าซั้นเอาออกผ้ามึงสิไปเคียนไว้เฮ็ดหยังร้อนสิตายว่าซั้นเลาว่า
จ้ะ
ก็เลยเอาออก คนโลดท้วงว่าซั้นบาดนี้ ยายทุมคือได้ อั่น ใส่สร้อย อั่น เทิงสร้อยคอสร้อยแขนเส้นใหญ่แท้ว่าซั้น
ค่ะ
เทิงคิดอยากอายบัดนี้ ก็เลยย่างไปว่าซั้นย่างไป สิเข้าห้าง บัดนี้น้าเขยเพิ่น ย่างไปหา โอ๊ย กูอยากขี้แล้วล่ะว่าซั้นเลาว่าน่ะ
จ้ะ
อั่น สิย่างเข้าไปในห้างก็ย้าน อั่น มันไปติดห้างเขา ก็เลยบอกเลาว่าเช็ดออกเช็ดออกว่าซั้น
จ้ะ
บอกเลา เลาก็เลยเอาไปถูถูถู เอา อั่น ซุมนั้น อั่น ก็ช่างหัวมันเถาะว่าซั้นเลาว่า เอาไปให้แม่ตุ๊กเกล้างให้ว่าซั้น เลาว่าน่ะ
จ้ะ
เอาไปให้แม่ตุ๊กเกล้างให้ว่าซั้น ก็เลยได้หัวขวัญเลา ก็โลดรู้เมีย
อืม
รู้เมียขึ้นมาแล้วโอ๊ย แดดเต็มฟ้าอยู่แดดเต็มแผ่นดินอยู่
ค่ะ
มาเบิ่งนาฬิกามันดังไฟยังบ่ทันได้ติดพู้นเสียงนักเรียนสิขึ้นห้องพู้น <laughs> เบิ่งดูมันนอนบ่หลับแต่วันมันหลับหลับตื่นตื่น
เออมานอนฝันขอนสิแจ้งนี่บ่คุณแม่
แม่น ปานสิแจ้ง อันฝันอันว่าได้ อั่น ลูกแก้วก็เว้าให้ฟังแล้วเดะเนาะ
ครับครับ
เออเว้าให้ฟังแล้ว อันมื้อคืนนี้ อั่น มื้อคืนนี้ อั่น ก็เลยมา อั่น คัดเลขไว้ว่าเจ้าของสิซื้อเลขอิหยัง
ครับผม
อันมื้อคืนก่อนนี้เพิ่นฝันว่า อั่น บ่แม่นฝันดอกอันนี้เรื่องจริง เรื่องจริง นอนบ่หลับ อั่น เที่ยงคืนกว่ากว่าแล้วล่ะก็เลยมามันเป็นหยังมันคือนอนบ่หลับรึมันกูอยากเคี้ยวหมากว่าซั้นก็เลยลุกมาเคี้ยวหมาก เคี้ยวหมากคายแล้วก็เลยไปนอนก็บ่หลับ ก็เลยไปนั่งสมาธิ นุ่งเสื้อนุ่งซิ่นซ้อนกันแล้วไปนั่งสมาธิอยู่ห้องพระ
จ้ะ
นั่งสมาธิอยู่ อุ้ย แล้วไปนั่งหลับคือเรานอนนี่แหม
อ๋อ
ไปนั่งหลับคือเรานอนนี่รึใดบุ
จ้ะ
<laughs>
อั่น แล้วบัดนี้โลดอยู่หูนี่ล่ะ สี่หนึ่งเก้าห้าหกหกสี่เขียนไว้เขียนไว้ว่าซั้น
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าห้าหก
ห้า
ห้าหก
หกสี่ติ
หกสี่
แม่น เขียนไว้เขียนไว้ว่าซั้นมื้อคืนมื้อมื้อคืนวานนี้มื้อคืนมื้อคืนมื้อคืนก่อนนี้มื้อคืนวานนี้มื้อคืนก่อน อั่นเขียนไว้เขียนไว้ว่าซั้น เอ้า หมายว่าอั่นอั่นเลขตัวนี้มันคือคุ้นคุ้นตาอยู่ว่าซั้นในฝันน่ะ
โอ้สี่หนึ่งเก้าห้าหกหกสี่ติคุณแม่
แม่น มันคือคุ้นคุ้นตาอยู่ว่าซั้น อุ้ยหมายเลขธนาคารตั่วนี่ว่าซั้น
อืม
คิดในใจนะโอ๊ยบ่เขียนดอกว่าซั้น
จ้า ค่ะ
บัดนี้บ่เขียนดอกว่าซั้นแต่ว่าหั้นพันไปบายปากกามาเขียนอยู่
จ้า
อืม
พันไปบายปากกามาเขียนอยู่เขียนไปเขียนไว้มันสิมีปากกาอยู่อั่นอยู่หั้นล่ะเอาไว้ประจำคันแม่นอั่นกระดาษอั่นเอามาซื้อมาตรวจลอตเตอรี่นี่ล่ะก็เลยไปบายปากกามาเขียนอยู่
จ้า
บัดนี้อั่นก็มาบอกอีกสี่หนึ่งเก้าห้าหกหกสี่อีก
ตัวเก่า
เอา
ตัวเก่า
ค่ะ
ในใจเนาะบ่เขียนดอกจื่อได้แล้วว่าซั้น
จ้า
บัดจะว่าซั้นมือเพี้ยบ่แม่นว่าอย่างตกเฮ็ดจั่งซี้
โอ
ฟุบ้ลงพู้น
คุณแม่
แม่นสะเดิดขึ้นหมูบกุจูอยู่
มือเพิ่น
อืม
มือเพิ่นมือใหญ่ใหญ่
โอ้
ใส่เพี้ยฟุบลงพู้น
อืม
ฟุบลงพู้นก็สะเดิดขึ้นแล้วเจ้าของหมูบจุบูบอยู่ อั่นแล้วมานั่งฝันว่าจั่งซี้น้อบาดนี้ว่าซั้นบัดนี้ก็เลยกราบเพิ่นสามเที่ยก็เลยไปนั่งคิดอยู่อยากนอนเป็นง่วนๆอยู่บัดนี้ตีสามกว่าแล้วเดะนั่งสมาธิอยู่ก็โดนเติบอยู่เดะ
อืม
ก็เลยไปนอนมาตื่นสายคือกันมื้อนั้นก็ได้
ไปนอนก็บ่ฝันหยังอีกก็ได้เอ้
บ่บ่ฝันหยัง
จ้า
ก็เท่านั้นล่ะอั่นบัดนี้ยามมื้อเช้ามามาค้างบักข้าวแล้วแม่นบ่มาค้างบักข้าวแล้วมาคิดพ้อเลขอันเขียนเมื่อคืนนี้ไปเอามาเบิ่งกันน่าว่าซั้นมันคือเป็นคือหมายเลขธนาคารกูแท้ว่าซั้นอื้อกูสิไปโยนมันตัวนี้แหล้วว่าซั้นพอดีมันไปเข้าอายุเจ้าของ
อืม
อั่น
หกสิบ
เกิดพ.ศ. เก้าแปด
อืมพศเก้าแปด
พ.ศ. เก้าแปดนี่มันย่างหกสิบหก
หก อืมหกสิบหกอย่างหกสิบหกเนาะ
แต่ว่ามันผันมามาเลขสี่นำกลมันเป็นหมายเลขบัญชี
อืม
บัดนี้หมายเลขบัญชีตัวใดล่ะคุณแม่ เบิ่งไป
อันหมายเลขมันหมาย
หมายเลขบัญชีค่ะ
หมายเลขบัญชีมันมีสิบตัวแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ที่เพิ่นบอกนี่มันเป็นเจ็ดตัวมันขาดอยู่สามตัว
อืม
อันทางหน้ามันนั่นสี่เจ็ดสาม
สี่เจ็ดสาม
สี่หนึ่งเก้าห้าหกหกสี่จำได้ปานนี้ล่ะ
สี่หนึ่งเก้าห้าหกหกสี่ติ
จังว่าบ่เขียนดอกว่าซั่น
จำได้อยู่ติ
จำได้อยู่
จำได้แล้ว
สี่หนึ่งเก้าห้าหกหกสี่
จำได้อยู่เลยบ่ เอออันก็เลยบ่ก็เลยบ่เขียนจังว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าเขียนไว้เขียนไว้แม่นบ่
อืม
ในใจคิดใน
ในใจคุณแม่เลยบ่บ่บ่เขียน
บ่เขียนว่าจำได้แล้ว
ครับผมเอาบัดนี้ที่ที่คัดไว้แล้วเด้คุณแม่เลขที่คัดว่าสิซื้อได้บัดนี้
จังว่าเพิ่นตบหัวเอาล่ะ อันที่มาฝันได้ลูกแก้วนี่เนาะเอามาใส่มือแม่นบ่ตีแล้วห้าศูนย์นี่
อืมห้าศูนย์
ตีไว้แล้วห้าศูนย์บัดนี้ก็
อันฝันเมื่อคืนนี่บัดนี้
อันฝันมื้อ
ได้ตีบ่เมื่อคืน
มื้อคืนนี่ก็
เดี๋ยวเอาปากกา
ได้เขียนอยู่
แล้วปากกา
บัดนี้อั่นตื่นมื้อเช้ามาข้างมาเขาแล้วมาไปเอาเลขเมื่อคืนมาเขียนไว้กันหน้ามาเบิ่งกันหน้าว่าซั่น
ครับผม
บัดนี้อันเขียนไว้มันบ่แม่นบาดนี้มันไปเขียนตัวอื่นพู้นอย่างบ่รู้ตัวเลย
อืม โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับครับคุณแม่
เงินมื้อวานให้รัฐมณีเบิ่ง
อืม
เพิ่นบ่เว้านี่เพิ่นปิดบังไว้บ่ว่าซั่น
อืม
นี่มันมันเป็น
เป็นอายุคุณแม่พอดีตัวนี้แม่นบ่หกสี่
แม่ อันบ่
หกหกหาหกหกแล้วของเรา
หกย่างหกหก
โอ้ค่ะ อันนี้ก็หกหกสี่แม่นบ่ห้าหกหกสี่
แม่น แม่นมันไปถืออันไอ้อันกับอันเลขอันปู่ขาวๆเนาะโอ้ไอ้ปู่ปู่เออแม่นนี่เขียนอย่างบ่รู้โตเลย เขียนตัวนี้ไว้
โอ้นี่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 ที่คุณแม่เขียนไว้อย่างบ่รู้ตัวนี่ติ
บ่ บัดบัดไปเบิ่งแล้วปากกาเฮียงข้างกันกับใบตรวจลอตเตอรี่นี่มันผันแม่นตัวนี้
โอ้
มันผันบ่แม่นตัวนั้นเขียนแบบบ่รู้โตเลย
อืม
โอ้สิหาปากกามาเขียนก็น่าคุณแม่ว่าอั่นบ่
แม่น
บาดมาเขียนผัดเขียนเป็นตัวนี้
เขียนเป็นตัวนี้
ฝันบ่ฝันบ่แม่นคือจังฝัน
เพิ่นบ่ได้เขียนเป็นตัวนี้
บ่คือจังฝันจังว่าอั่นตัวหนังสือมันเป็นบ่บ่ตัวเลขบ่งามมันล่ะ
อืม
มันมือสั่นคือใดบุเนาะแม่นบ่
เอ่อ
จ้ะ
มันเลยเป็นจั่งซี้
ห้ายังตาห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เก้า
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 แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสองโอ้หกตัวพอดี
แม่น
อันนี้อันนี้คุณแม่ฝันแล้วคุณแม่เขียนไว้แต่บ่รู้สึกตัวบ่ได้เขียน
บ่รู้สึกโตเลย
ในความรู้สึกบ่ได้เขียนตัวนี้
บ่สิไปเขียนอันสี่หนึ่งเก้าห้าหกหกสี่พุ่น
โอ้ในความรู้สึกว่าสิเขียนตัวพุ่นเนาะสี่หนึ่งเก้าห้าหกหกสี่พี่เนาะ
เออ เออบัดนี้พันพันมาเขียนตัวนี้ยังบ่รู้โตเลย
อ๋อมาเขียนตัวนี้ไว้อย่างบ่รู้ตัว
อ่ายังบ่รู้โต
ห้าหนึ่งเก้า แปดเก้าสองนี่ครับ
แปด อ้อ
อืม
บัดนี้อั่นย่างเข้ามาเบิ่งข้างหม้อข้าวแล้วมื้อวานยามมื้อเช้าแม่นบ่อั่นตึกนอนเมียข้างหม้อข้างหม้อข้าวแล้วก็เลยไปเบิ่งเอ้ามันคือบ่แม่นอั่นตัวเพิ่นบอกเมื่อคืนนี้กูคือมาเขียนตัวนี้ว่าซั้น
อืม
จ้ะ
อันปากกากับอันใบตัวลอตเตอรี่นี่วางเรียงกันสองรองอยู่หม้องนั่งสมาธิหั้นล่ะ
โอ
อื
อย่างบ่
้
ม
รู้ตัวเลยว่าเจ้าของเขียนเลขตัวนี้
ตอนแม่นั่งอยู่หันแม่ฝันได้ โอ้แม่เพิ่นมานิมิตแม่ว่า
สี่หนึ่งเก้าห้าหกหกสี่
อืมตอนเรานอนเราเคลิ้มไป
จ้า ตอนเอา
นั่งนั่งนั่งสมาธิ
ค่ะ ตอนเอาปากกามาเขียนผันแม่น
เพิ่นแม่นตัวนี้
ห้าหนึ่งเก้าแปดเก้าสองเนาะ
แม่น
ค่ะ
ว่ามันเขียนตัวคือคือในนิมิตเพิ่นบ่แม่นในฝัน
บ่ มันเพิ่นออกมาตัวนี้จั่งว่าเอ้า
บ่แม่นฝันที่คุณแม่เพิ่นนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิอยู่ในสมาธิ
อืม
อยู่ในสมาธิเล่า
อยู่ในสมาธิ
อืม
จ้ะ
เพิ่นแม่นตัวนี้
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
อันบัดนี้ก็เลยสิเอาไปซื้อก็เลยฉีกออกว่าสิไปพุ่นล่ะมันบ่มีผู้พาไปมื้อวานนี่
จ้ะ
โอ้ครับ
อันแต่แต่มื้อก่อนนี่บ่มีผู้พาไปเขาเลยว่ามื้ออื่นจั่งไปว่าซั้น
ครับ
มื้อวานนี่เขาก็ยากเขาก็เลยบ่ได้พาไป
นี่แหละท่านผู้ชมที่จริง
ก็เลยฉีกออกเอาใส่นี่
อืม
คุณแม่ว่าสิเขียนสี่หนึ่งเก้าห้าหกหกสี่
อืม เตรียมเงินพร้อม สิไปซื้อ
เออเตรียมเงินว่าสิไปซื้อ
บัดจับปากกามาเขียนอยู่ในเล่าไอ้นั่งสมาธิเล่าผันบ่รู้ว่าเราเขียนตัวนี้บัดนี้
อืม
ห้าหนึ่งเก้าแปดเก้าสองนี่
อืม
บ่รู้ว่าเราเขียนได้จังใดบาดเรายามมื้อเช้าเรามาเบิ่งมันบ่คือกันกับที่เราว่าสิเขียน <laughs> จ้า
อืมมันบ่คือกันก็แปลกอยู่คือกันว่าเขียนออกมาได้จั่งใด
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อค่ะ
สิเขียนเพิ่นบอกให้เขียนตัวหนึ่งฟาดมาเขียนตัวหนึ่งมันมัน
อืม
เลขตัวนี้เขียนโดยบ่รู้ตัวเขียนอยู่ในสมาธินั่งสมาธิ
อื ม
จับปากกามาเขียนโดยบ่รู้ตัวเลย
แต่ว่า โดยบ่รู้ตัวเลย
ห้าหนึ่งเก้า
จ้ะ
แปดเก้าสองเนี่ยมันเลขหกตัวมันลอตเตอรี่พอดีตัวนี้คุณแม่
จั่งว่าหั้นล่ะ
ลอตเตอรี่พอดี
ก็เลยว่าโอ๊ยขนหัวลุกออกมาอั่นบ้าเพิ่นบอกมื้อคืนนี่เพิ่นมากระซิบมื้อคืนนี่คือแม่นอันนั้นว่าซั้นกูคือมาเขียนตัวนี้ลงว่าซั้น
จ้ะ
เออ
ก็เลยฉีกออก
อืม
ฉีกเอาใส่ในกระเป๋าใบนี้
จ้ะ
อืม
สิไปซื้อ
คุณแม่ซื้อไป
บ่ทันได้ซื้อแหล้วบ่ทันได้ไป
จ้ะ
<laughs>
มื้อวานนี้โทรหาลูกสาว
ซื้อ เออ
ว่าสิให้เขาไปส่งซื้อหาซื้อเลข
เขาบ่ว่างบัดนี้
พู้นน่ะเขาอยู่บ้านแดงพู้นไปธุระอยู่บ้านแดงพู้น
เออ ครับ
บัดนี้เขาว่าเจ้าสิไปบ่ข้อยสิพาไปว่าซั้นโอ๊ยค่ำปานนี้แล้วกูบ่ไปดอกมื้ออื่นจั่งสิไปเทิงเรือนใกล้ใกล้เขาก็สิทำบุญอั่นอิหยังเขาบ่แม่นว่าทำบุญดอกเขาสิเลี้ยงอั่น
อืม อืม เลี้ยงเพลพระบ่
เลี้ยงเพลพระพู้นอั่น
อืมครับ
ไปเอามนต์พระมาแต่พู้นพี่น้องเขาพู้นล่ะปู่เขาอืม
อืม ครับครับ
ก็เลยสิบ่ได้ไปอีกคันไปก็สิแม่นไปตอนบ่ายเด้อบัดนี้อั่นก็สินอนบ่หลับ เบิ่งคลิปแม่นบ่ยามเว้นเบิ่งคลิปอยู่
ครับ
อันเขาเจ้าถ่ายไปจั่งใดบุล่ะไปเห็นรถอันแมคโครอันอยู่ในหนองน้ำเนี่ย พุ่นน่ะไปจ้องใส่รถพุ่นในบาดนี่
อืมอืม
ในจิตเจ้าของ ไปจ้องใส่รถแมคโครคันนั้น
มีเบอร์บ่ล่ะคุณแม่เห็นเห็นเบอร์มันบ่
บ่เห็นบาดนี้ว่าก็เลยเว้าอยู่ผู้เดียวโอ้ยว่าซั่นคือพากันอันเอาดีแต่ทางโคกแท้เลขน่ะ
อ่า
เป็นหยังคือบ่ลงไปทางใต้แน่ว่าซั่นเว้าอยู่ผู้เดียว
ครับผม
จังว่าย่ำคืนมานอนก็บ่หลับ บาดนี้เขาเจ้ามาหลายๆมื้อวานเขาเจ้าเลยว่าเดี๋ยวแม่ผมสิไปติดตามให้ดอกว่าซั่น
อืม
แม่คิดนำรถคันนั้นบ่ว่าซั่นคิดนำรถคันนั้นล่ะว่าสิไปเบิ่งมันก็บ่มีผู้พาไปว่าซั่น
อืม อืม
จังว่านอนบ่หลับน่ะเฮ็ดจังไดก็บ่หลับจังว่าได้ไปนั่งสมาธิน่ะ
จ้ะ
อืม
เฮ็ดจังไดก็บ่หลับ
บัดนี้ก็เลยได้มาจังซี่
ก็เลยได้มาจั่งซี้ล่ะ
อืม นี่ล่ะคุณแม่เลขคุณแม่นั่งสมาธิ ได้นี่ครับ คือได้คือหมายมันเกิดเกิด
เพิ่นมากระซิบ
เกิดขึ้นในใน ในความรู้สึกในในห่วงที่นั่งสมาธิแล้ว เราว่าคือจัง คือจังมีผู้มากระซิบบอกว่าสี่หนึ่งเก้า ห้าหกหกสี่เนี่ยว่าซั่น
อืม
บานนี้เราเพิ่นไปหยิบปากกามาเขียนบานนี้
เพิ่นบอกให้เขียน
เออเพิ่นบอกเขียนไว้มันบอกคุณแม่
อืมเขียนไว้เขียนไว้ว่าซั่น
โอ้
โอ้ในความ
บัดนี้ใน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 จิตคิดว่าอั่นเอาสิเขียนให้หยังเลขอันเลขตัวนี้คือคุ้นๆอยู่ว่าซั่น
จำได้อยู่นี่ติ
จำได้อยู่เพราะว่ามันเป็นหมายเลขบัญชีเจ้าของ
ครับผม
จ้ะ
ได้กับปาก
ค่ะ
อืม บัดนี้เพิ่นก็บอกเขียนไว้ก็เลยไป
จับปากกา
ไปจับปากกามาเขียน
ค่ะ
สิเขียนตามเพิ่นล่ะ
จ้ะ
อืม บัดนี้มันไปเบิ่งยามมื้อเช้ามันบ่แม่นตัวเพิ่นบอกบัดนี้ แล้วไปเขียนตัวนั้นแบบว่าบ่รู้โต
เป็นห้าหนึ่งเก้าแปดเก้าสองนี่ติ
อืมเขียนตัวนี้แบบบ่รู้โตเลย
หกตัวพอดี
อืมมันเป็นหกตัวเป็นเลขเป็นลอตเตอรี่สวยงามมากเด้นี่เลข
จ้ะ
อืม
ตัวนี้
จ้ะ
จังว่าเพิ่นอันนั่นหมู่บ้านนี่มีผู้คอมเมนต์มาว่าอั่น เนาะแม่ว่าสิตัดอันสี่ทั้งทั้งนี้ออกแม่นบ่
ครับผม
จะไว้ให้มันครบหกตัว
จ้ะ
สิตัดตัดสี่ทั้ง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 พี่ออก บัดนี้เขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าเอาเอาสี่ทั้งนี้ออก
อืม
ให้เอาซี่ทั้งพี่ออกบอกคุณแม่
ให้เอาสี่ทั้งพี่ออกให้เอาหกหกไว้ผู้ลางคนเพิ่นว่า เอาหกออกตัวหนึ่งเอา เอาไว้ตัวเดียว
<laughs>
ก็แล้วแต่คน
แต่ว่าเด็กน้อยมาเห็นเลขอยู่เอ่อ สร้างมื้อนั้นเขาเห็นเลขหก เด็กน้อยมาสร้างสร้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เห็นหกตัวเดียวว่าซั่นส่องลง
เห็นหกตัวเดียวบ่
อืม
ไปเด็กน้อยเห็นเลขเด็กน้อยเห็น
อืม อืม
แต่ว่าก็ เฮาก็หาตัวใส่เอาแหล้วเนาะ
อืม
อาจสิแม่นอยู่ในนี่แหละซับเอาแล้วเนาะตัวใดตัวหนึ่ง
อืม เขาเจ้าว่าจับเอาผู้ลางคนว่าเอาหนึ่งออกเพิ่นว่าอืม
<laughs> บัดนี้เลขในใจคุณแม่ได้บัดนี้คิดว่า
อันในใจมักนี่ก็
ครับคิดว่าอยากซื้อนี่แหละครับ
ก็คะนิ่งเลขตัวนี้แล้วตัวเอาลูกแก้ววางใส่มือเจ้าของนี่แล้วห้าศูนย์นี่ล่ะ
โอ้ครับคันว่าคะนิ่งก็หมายถึงมักตัวนี้แหล้วเนาะคุณแม่เนาะ
มักหลายมักเลขตัวนี้
อืม
อันบัดนี้ก็เลยวาจั่งซี้ ความอันนี้เนาะ มันสิมีอันห้าศูนย์เก้าศูนย์
ห้าศูนย์เก้าศูนย์
อืม สิบเอ็ด
กับสิบเอ็ดที่คุณแม่
เพราะว่าบ้านเลขที่เจ้าของสองหนึ่งหนึ่ง
โอ้บ้านเลขที่สองหนึ่งหนึ่ง
อ๋อจ้ะ บ้านเลขที่สองหนึ่งหนึ่ง
ก็เลยคะนิ่งหาศูนย์เก้าศูนย์กับหนึ่งหนึ่งเนี่ยที่
แม่น บัดนี้อัน เลขอัน คันเลขมีแปดนี่ก็มักอัน แปดแปด
ถ้ามีแปดนี่มักแปดแปดที่ใครแปดมา
แม่น มักแปดแปด
อืม
อืม
แต่ว่าเลขทางช่องมันมีอย่างสี่คุณแม่เลขทางช่องเลขของผมเนาะเลขของสอพระโศกมันมีเลขติดผมมันมีหนึ่ง
กับอัน อืม
มีสองมีสาม
อืม
ว่าท่านผิดจักงวดว่าเพิ่นเลขติดนะว่าท่านผิดจักงวด
อืม อืม
ก็บ่ฮู้คือกันมันอาจสิอยู่ อยู่ในนี่แหละจักสิมีตัวใด
เลขหนึ่งหนึ่งก็งามอยู่เด่นบ่เป่าโดนแล้วมันอาจสิเป่าก็ได้เดะงวดนี้
อืม
อืม
เนาะ เลขหนึ่งหนึ่ง
อาจสิอยู่ในบ้านเลขที่ของคุณแม่นี่ก็ได้แล้วเนาะห่างแค่
อืม
สองมันเป็นเลขเด่นเลขเด่นคือกัน
อืม
สองหนึ่งหนึ่ง
เป็นได้หมดละอันนี้เฮาก็เป็นแนวทางเนาะเฮาวิเคราะห์ไปก่อนเนาะวิเคราะห์ไปเบิ่งอาจสิเป็นสองแปดสองเก้าจังซี่ก็ได้มัน
อันนี้ก็เก้าสอง
อืม
เป็นไปได้หมดแหละ
นี่นี่นี่เลขมากน้ำเล่านี่นี่มากตัวเล่าเขียนบ่รู้สึกตัว
อืม อย่าลืมหาหนึ่งซั่นล่ะหาศูนย์หาหนึ่งนี่
อืม
เป็นไปได้คือกันเนาะ แต่ว่าเว้าเพิ่น ทางช่องก็มักก็สิบห้าพุ่นละล่างอย่างเดียว
อืม อืม
คุณแม่เรามักหาศูนย์ เราบ่ลืมคือลูกแก้วอยู่มือนี่
อืม
<laughs> มันก็มันก็พอดีเด้เนาะ
มันก็เป็นไปได้คือกัน
อืม ศูนย์กับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
ครับมันตัวเดียวกัน
จ้า
อืม
นี่แหละเพิ่นว่าศูนย์ตัวหนึ่งศูนย์กับหนึ่งมันเป็นตัวเดียวกัน
อืม
งั้นสิอาจสิมาสิบห้าก็ได้เด้เนาะหรือหาสิบเอ็ดก็ได้
แม่น
เฮาก็วิเคราะห์เบิ่งเนาะคุณแม่เนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ
อืม ต้มหมักกันเด้อ ก็ว่าอันเอาเนี่ยต้มหมักไว้ ต้นไม้กะอัน มื้อวานนี่ก็ใบลาลา
อืม
มื้อเช้านี่ตื่นมาบ่ทันได้ค้างฮอดหม้อข้าวมันสวยๆบ่ทันได้ค้างฮอดหม้อข้าวบ่ทันได้ดังฮอดไฟ ย่างไปส่องเบิ่ง โอ้ คือใบแดงขึ้นมาแล้ว
<laughs> มันได้รับอากาศได้คุณแม่
อืม คือใบแดงขึ้นมาแล้วว่าซั่นมื้อนี้ยังบ่ทันได้ไปอาบน้ำให้อยู่
ครับ
มื้อเช้าอาบน้ำให้ซุมื้อ
เอารบกวนคุณแม่โดนแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับ
จ้า
ครับสำหรับงวดนี้ก็ขอให้คุณแม่โชคดีนะครับเด้อให้โชคให้มานครับ
จ้าโอสาธุสมพรปาก
ครับให้โชคให้มาน